ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mama Bear Studio และนี่ก็คือรีวิว แพน
Welcome to Neverland! Mind if I cut in? Now kneel.
I will never bow to you.
แพนนะคะเป็นเรื่องราวที่ถูกดัดแปลงจากการ์ตูนปีเตอร์แพนโดยมีการตีความใหม่เล่าถึงต้นกำเนิดของปีเตอร์แพนที่เขาถูกแม่พามาทิ้งที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้วก็เจอกับเพื่อนๆแล้วก็ผู้ใหญ่ใจร้ายแล้ววันหนึ่งเขาก็พบว่าเด็กๆหลายคนหายไปแล้วตัวเขาเองก็ถูกจับไปเมืองเนเวอร์แลนด์โดยเหล่าโจรสลัดเขาได้พบกับหัวหน้าโจรสลัดที่ชื่อแบล็กเบียร์หรือว่าคราวดำนะคะแบล็กเบียร์เนี่ยจับเด็กมาใช้แรงงานหาผงวิเศษของเหล่านางฟ้า วันหนึ่งนะคะปีเตอร์เนี่ยได้ถูกกลั่นแกล้งจนแบล็กเบียร์เนี่ยมีคำสั่งประหารโดยให้กระโดดสปริงบอร์ดออกจากเรือนะคะแต่ว่าปีเตอร์เนี่ยตอนที่เขาถูกถีบตกลงมาเนี่ยเขาก็พบว่าเขาสามารถบินได้ ทำให้แบล็กเบียร์เนี่ยมีความสนใจในตัวปีเตอร์แพนมากเพราะว่ามันมีคำทำนายเก่าแก่นะคะว่าในเมืองนี้จะมีเด็กคนหนึ่งที่สามารถบินได้และเด็กคนนั้นเนี่ยจะเป็นผู้โค่นล้มแบล็กเบียร์หนังเรื่องนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวต้นกำเนิดของปีเตอร์แพนนะคะ ข้อดีของหนังเรื่องนี้ก็คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังแฟนตาซีที่มีสีสันฉูดฉาดอลังการเหนือจริงมาก มันมีฉากหลายๆฉากนะคะค่อนข้างจะสวยงาม อย่างฉากที่โจรสลัดนะคะพาปีเตอร์แพนไปที่เนเวอร์แลนด์ฉากนั้นเนี่ยคิดว่าสวยมากๆเลย แล้วก็ตอนที่โจรสลัดเนี่ยมันลักพาตัวเด็ก ฉากนั้นก็ดูตื่นเต้นนะคะ เป็นโจรสลัดเนี่ยห้อยลงมาจากหลังคานั้นแล้วก็ลงมาแล้วก็ หยิบตัวเด็กๆขึ้นไป ฉากนั้นชอบมากๆเลย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเรื่องราวมันก็น่าสนใจค่ะเพราะว่าปีเตอร์แพนเนี่ยหลายๆคนรู้จักกันดี อันนี้มันก็เป็นการตีความอีกแง่หนึ่งนะคะดัดแปลงเล่าเรื่องว่าปีเตอร์แพนเนี่ยเป็นใครมาจากไหน แล้วก็เขาเจอกับทิงเกอร์เบลยังไง และก่อนที่ปีเตอร์แพนกับฮุกเนี่ยจะกลายเป็นคู่อริกันสองคนนี้เขาก็เคยมีความเป็นเพื่อนกันมาก่อน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ เอามาตีความให้เราได้ดูกันแบบใหม่ๆ มาพูดถึงข้อเสียของหนังเรื่องนี้กันบ้างนะคะ ข้อเสียนะคะก็คือ คิดว่าธีมของหนังเรื่องนี้มันออกจะ dark เกินไปนิดนึงสำหรับหนังที่ดูทั่วไปนะคะเป็นหนังเด็ก คือธีมเนี่ยมันจะพูดถึงสงครามนะคะ พูดถึงแรงงานเด็ก แล้วก็ค่อนข้างจะมีความรุนแรงกับเด็กพอสมควร คือเราไม่ได้เห็นตรงๆมากนะคะ ที่เห็นตรงๆก็มีฉากที่ว่าแบล็กเบียร์เนี่ยถีบปีเตอร์แพนลงมาเท่านั้นเอง แต่ว่า หนังเนี่ยค่อนข้างจะ imply ว่ามีเด็กตกลงมาจากเรือแล้วก็ตายนะคะ ก็คือคิดว่ามันออกจะ dark ไปสักนิดนึง คือหนังเรื่องนี้พยายามจะให้เห็นธีม dark นะคะ ซึ่งอันนี้มันก็ไม่แปลกอะไร เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการตีความหนังใหม่ๆ ให้ออกมา dark ขึ้นนะ มันก็เป็นเทรนด์ในปัจจุบัน แต่คิดว่าเนื่องจากหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังทั่วไป เพราะฉะนั้นเวลาเขาธีม dark มาเขาก็ไม่สามารถ dark ได้เต็มที่ เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องขายเด็กด้วยนะคะเลยรู้สึกไม่เต็มที่แล้วก็รู้สึกขัดๆ ข้อเสียจุดที่2นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าข้อเสียก็คือเพลง ในตอนต้นๆเรื่องเนี่ยมันจะมีจุดที่เหล่าโจรสลัดแล้วก็แบ็คเบียร์เนี่ยมาร้องเพลง2เพลง คือเขาร้องเพลง Smell Like Teen Spirit ของ Nirvana นะคะ เพลงนี้ขาร็อกส่วนใหญ่ต้องรู้จักเพราะเพลงนี้เป็นตำนานจริงๆ มันทำให้เราเบรกอารมณ์ดูหนังไปเลย เราไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นแฟนตาซีหรือว่ามันเป็น musical แล้วพอหลังจากมีเพลงนี้ก็มีอีกเพลงหนึ่งพอจบ2เพลงนี้นะคะ ก็ไม่มีเพลงไหนอีกเลย แล้วก็ไม่ได้พูดถึงเลยว่าทำไมก็ถึงร้องเพลง ไม่มีคำอธิบายอะไรทั้งสิ้นนะคะ ถ้าจะให้เทียบก็เหมือนกับเราดูหนังก้านกล้วย แล้วสักพักหนึ่งก้านกล้วยกับผองเพื่อน ก็มาร้องเพลงเสกโลโซ คือมันไม่เข้ากันนะคะ คือมันมีบางเรื่องนะคะที่ทำออกมาได้ดีในการเอาเพลงร่วมสมัยมาใส่ในหนัง เช่นมูลังรูทนะคะ อันนั้นคือแสดงโดยนิโคลคิดแมนนะ อันนั้นก็คือถือว่าทำได้โอเค แต่เรื่องนี้ส่วนตัวคิดว่ามันไม่เหมาะมากๆ สรุปนะคะหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่พอใช้ได้ค่ะ คือคิดว่าถ้าไม่ชอบหนังเรื่องนี้ไปเลยก็คงเกลียดไปเลยนะคะ อย่างรอบที่ไปดูเนี่ยมีคนที่เดินออกจากโรงหนังคือแบบออกไปเลยไม่ดูต่อ กับมีคนที่อยู่จนจบแล้วก็ดูแล้วก็หัวเราะไปจนจบนะคะ เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้ไม่ใช่สำหรับทุกคนนะ คือถ้าใครที่ชอบหนังแนวแฟนตาซีเหนือจริงจริงๆก็จะแนะนำให้ไปดูนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่แนวเนี่ยแนะนำให้รอให้มันออกจากโรงก่อนแล้วค่อยเช่ามาดู ส่วนตัวรอบที่ไปดูนะคะ เป็นรอบโรง 2D ธรรมดา แต่คิดว่าเท่าที่มองจากภาพหนังแล้วเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับ 3D นะคะ เพราะองค์ประกอบในแต่ละฉากเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากใครดู 3D แล้วรู้สึกยังไงบ้างยังไงคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะคะ คลิปนี้คร่าวๆก็เท่านี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูเข้ามาชมกันทุกๆสัปดาห์ ตอนนี้นะคะทางช่อง Mama Bear Studio เนี่ยมีคนติดตาม 500 คนแล้วนะ ในโอกาสนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกๆวิว ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆคนนะคะที่ไปติดตามกันใน Facebook หรือว่า Twitter ก็ตาม ถ้ายังไงอยากจะพูดคุยกันนอกเหนือจากใน YouTube นะคะ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ Twitter หรือ Instagram นะคะ ถ้าอยากแนะนำหนังอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรก็ยังไงก็มาคุยกันค่ะ แล้วดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆในช่อง Mama Bear Studio แล้วเจอกันค่ะ
Holy pudding!